สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะฮะพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับร้านของเราเนี่ยจำหน่ายเครื่องประดับมือสองมีทั้งงานจิวเวลรี่แล้วก็งานทองงานโบราณครับทุกชิ้นเป็นงานมือสองและที่สำคัญเลยอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานครับ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่องนะครับรวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เข็มกลัดผึ้งเพชรประดับพลอยงานเก่านะครับตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 10.81 กรัมประดับด้วยทับทิมไพลินมรกตประดับเพชร 84 เม็ดรวม 1.32 กะรัตหน้ากว้าง 3.6 คูณ 2.5 เซนติเมตรราคาขายเพียง 48,500 บาทงานสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยชิ้นงานนะครับขึ้นรูปเป็นผึ้งเหมือนจริงมากๆสภาพของชิ้นงานเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีเข็มล็อกนะครับเป็นแบบเดือยจักรซึ่งตัวล็อกแบบนี้แน่นหนาแล้วก็แข็งแรงดีครับส่วนตัวเรือนะฮะที่เป็นผึ้งไม่บุบบี้ตัวผึ้งจะถูกประดับนะฮะด้วยเพชรขาวแล้วก็ไฟดีข้างในนะฮะตำหนิน้อยส่วนตัวส่วนก้นนะฮะของผึ้งก็จะประดับด้วยอัญมณีนะครับหลากสีสันสวยงามลงตัวมากๆขนาดเวลาใส่กับชุดก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยได้ผึ้งชิ้นใหญ่นะครับไว้ใส่ให้คนชื่นชม CF ได้เลยครับ แหวนทับทิมพม่าดิบกองข้าวประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนทองคำ 14K น้ำหนักรวม 6.84 กรัมประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าดิบกองข้าวเม็ดใหญ่นะครับประดับเพชร 6 เม็ดรวม 98 ตังขนาดแหวน 57.5 ราคาขายสุดคุ้มเพียง 25,900 บาทงานเก่าแท้ๆนะครับสวยแบบดั้งเดิมเลยชิ้นงานนะครับได้ความคุ้มในหลายๆประการ1เลยนะครับได้ความเก่าแท้ๆของงานเก่าแล้วก็2นะครับได้เพชรเม็ดใหญ่เพชรขาวไฟดีข้างในนะครับตำหนิน้อยตัวเพชรนะฮะวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละ18 ตัง15 ตัง13 ตังไล่ขนาดกันไปนะครับส่วนตัวทับทิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นความคุ้มอีกประการเลยเป็นทับทิมพม่าดิบกองข้าวนะครับซึ่งทับทิมพม่าดิบเขาก็จะมีตำหนินะครับเป็นตามธรรมชาติของเนื้อพลอยของตัวพลอยดิบนะครับ อัญมณีที่เป็นรูปกองข้าวเนี่ยใส่เอาเคล็ดช่วยให้เรามีกินมีใช้แล้วก็เพิ่มพูนตลอดเวลา CF เลยครับ แหวนทับทิมหัวใจประดับเรือนเพชรตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 15.67 กรัมประดับด้วยทับทิมหัวใจแอฟริกาขนาด 4.55 กะรัตประดับเพชร 155 เม็ดรวม 2.65 กะรัตขนาดแหวน 53 ราคาขายสุดคุ้ม 75,500 บาท ตัวเรือนนะครับได้วงใหญ่แล้วก็ได้เพชรเยอะเพชรที่ประดับขาวไฟดีนะครับตำหนิน้อยส่วนทับทิมเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วรูปหัวใจสีชมพูหวานฉ่ำแล้วก็เข้ากันเด่นมากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วนะครับยิ่งถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบใส่แหวนวงใหญ่ๆชอบงานชิ้นใหญ่ๆเวลาใส่แล้วเห็นชัดวงนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับตัวเพชรไฟดีระยิบระยับแล้วก็ตัดขับสลับกับสีของทับทิมได้อย่างลงตัวเป็นอีกหนึ่งงานจิวเวลรี่ชิ้นใหญ่ที่มาในราคาที่สุดคุ้ม CF เลยนะครับ แหวนดอกไม้เพชรประดับยอดอเมทิสงานเก่านะครับตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม 8.83 กรัมประดับด้วยอเมทิสนะครับเม็ดใหญ่ประดับเพชรกุหลาบ 40 เม็ดรวม 80 ตังขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 16,900 บาท งานเต็มหน้านิ้วสวยนะครับแล้วก็ได้ความเก่าใส่แล้ววินเทจใส่แล้วดูสวยหวานมากๆเลยชิ้นงานนะครับเป็นรูปดอกไม้เรียงกลีบดอกไม้ด้วยเพชร2ชั้นครับตัวเพชรเหลี่ยมกุหลาบเนี่ยก็เล่นไฟแบบเพชรเหลี่ยมเก่าตัวเรือนมาในสภาพที่ดีแล้วก็ตัวเกสรดอกไม้จะประดับด้วยอเมทิสเม็ดใหญ่อเมทิสสีสวยมากๆเลยจะเป็นสีม่วงเข้มประกายดีนะครับความพิเศษของตัวอเมทิสเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในอัญมณีนะครับที่เสริมเสน่ห์ให้กับผู้ที่ได้ครอบครองหรือไว้ใช้งานนะครับวงนี้ได้อเมทิสเม็ดใหญ่ยิ่งถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบอเมทิสอยู่แล้ววงนี้น่าจะตอบโจทย์โดยเฉพาะพี่ๆที่รักแล้วก็ชอบงานหวานๆงานที่มีดีไซน์ฉ่ำๆแบบนี้ CF นะครับ แหวนมุกเซาซีประดับขั้วเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 7.38 กรัมประดับด้วยมุกเซาซีสีทองเม็ดใหญ่ขนาด 14.5 มิลนะฮะประดับเพชรเหลี่ยมทั้งหมด 78 เม็ดรวม 58 ตังหน้ากว้าง 1.6 คูณ 3.0 เซนติเมตรราคาขายเพียง 13,500 บาท สวยหวานกลมกล่อมลงตัวพอดิบพอดีเลยสำหรับจี้มุกชิ้นนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ขึ้นรูปเป็นผลไม้นะครับ โดยที่ขั้วแล้วก็ใบของผลไม้เนี่ยจะใช้เพชรเหลี่ยมมาประดับนะครับ จัดเรียงได้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็งานมาในสภาพที่สมบูรณ์ ส่วนผลไม้จะใช้มุกเซาซีสีทองมันวาวนะครับตำหนิบนพื้นผิวเล็กน้อย โดยรวมเนี่ยก็คือชิ้นงานสวยใส่กับโชเกอร์แบบนี้นะครับ ดูดีมีระดับแล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆ ใส่ยังไงก็ดูสวยแบบเรียบหรูครับ แหวน pink sapphire ประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.02 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วย pink sapphire ซิลอนนะครับ เจียระไนเหลี่ยมประดับเพชรเหลี่ยมนะครับจำนวน 32 เม็ดรวม 1.36 กะรัต ขนาดแหวน 50 ราคาขายเพียง 46,900 บาท เป็นงานจิวเวลรี่ชั้นดีมีดีไซน์นะครับ แตกต่างแล้วก็โดดเด่นครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีก้านแหวนหนาไม่บางนะครับ ตัวเรือนไม่บุบบี้ ตัวเรือนเนี่ยดีไซน์ออกมาขึ้นรูปนะครับทำเป็นแถวจำนวน 3 แถวไขว้กัน แล้วก็ประดับด้วยเพชร เพชรเหลี่ยมที่นำมาประดับใช้เทคนิคการฝังสอดได้อย่างเรียบร้อยลงตัว แล้วก็เสริมให้ตัว pink sapphire ด้านบนเนี่ยโดดเด่นแล้วก็ดูน่ามองมากๆเลย เวลาใส่ขึ้นนิ้วนะครับ จะได้หน้ากว้างแบบเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย กด CF กดจองมาได้เลยครับ แหวนพญานาคประดับพลอยรอบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ลงยาน้ำหนักรวม 18.36 กรัม ประดับด้วยพลอยรอบวงนะครับ ขนาดแหวน 58 ราคาขายเพียง 45,000 บาท แหวนพญานาควงนี้สวยนะครับ แล้วก็มีดีเทลในชิ้นงานมากมายเลย ตัวชิ้นงานนะครับ เขาจะทำเป็นเรือนทองลงยา แล้วก็จะประดับด้วยอัญมณีหลากชนิดนะครับ เป็นพลอยแท้หลากสีสัน ถูกประดับโดยรอบเลย และที่สำคัญลิ้นของพญานาคขยับได้เป็นงานกลนะครับ แหวนแบบนี้ใส่ติดนิ้วก็ดูสวยงามแล้วก็เด่นสะดุดตา เหมาะกับการที่จะใส่นะครับ เอาเคล็ดในชีวิตประจำวัน เครื่องประดับที่เป็นพญานาคนะครับ มีความเชื่อว่าพญานาคช่วยบันดาลโชคลาภ อำนาจ วาสนา แล้วก็บารมีให้กับผู้ที่ครอบครอง พี่ๆที่กำลังมองหาแหวนพญานาคสักวงในราคาที่จับต้องได้ ไม่หนักจนเกินไป วงนี้มาแล้วงานดีและได้ลงยาด้วยครับ งานดีๆแบบนี้นะครับ ก็ใส่เต็มหน้านิ้วแบบพอดิบพอดี การปรับขนาดนะครับไม่สามารถปรับขนาดได้ย้ำอีกทีเลยว่าขนาดแหวน 58 อันนี้ต้นใส่เทียบนะครับกับนิ้วให้พี่ๆดูเลยว่าเวลาใส่จะได้หน้ากว้างแบบเต็มๆกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมานะครับก่อนสั่งซื้อนะครับย้ำอีกทีเลยขอพี่ๆนะครับ ศึกษารายละเอียดนะครับแล้วก็มั่นใจว่าต้องการ CF ของชิ้นนั้นจริงๆก่อนที่จะจองกันเข้ามานะครับสำหรับการสั่งซื้อเนี่ยย้ำอีกทีเลยว่าง่ายดายมากๆเพียงแคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาช่องทาง LINE แอดครับ ID LINE แอดสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทาง LINE นะครับ @บุญพิทักษ์ @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนแล้วก็การสั่งซื้อช่องทางที่ 2 คือโทรเข้ามาที่ 081-628-9156 ครับสำหรับวันนี้ต้นกับนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆอีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย